สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ๆนะ วันนี้ไม่ได้เอามาคันเดียวนะ ผมยกมาทั้งขบวนเลยนะ หรือทั้งกองทัพเลยก็ว่าได้นะสำหรับ ISUZU Dmax Cab นะพี่ๆนะหรือ All New Cab นั่นเองนะครับ มีตั้งแต่ปี สิบเก้า ยันปี ยี่สิบสาม เลยนะพี่ๆนะที่เห็นด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ มีส่วนลดให้ทุกคันนะพี่ๆนะ มีส่วนลดให้ทุกคันเลยนะครับอ่ะมาดูคันแรกเลยดีกว่า คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ สีเทาแลมโบแบบนี้นะครับ สวยๆเลย ไมล์หลักหมื่นโลนะพี่ๆนะ คันนี้มาจากชุมพร เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพให้นะครับ โคมไฟหน้าตัวท็อปนะครับพี่ๆนะ กระจังหน้า สอง ชั้น เป็นโฉมปี ยี่สิบสอง นะพี่ๆนะ มาดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย อ่า เพื่อความชัวร์นะ เพื่อความเรียวๆนะพี่ๆนะ อ่า ไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะพี่ๆนะ อ่า คันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นสองพันโลนะพี่ๆนะ ไมล์หนึ่งหมื่นสองพันโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ ภายในโคตรสวยนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ คันนี้ลดให้ สองหมื่น นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะพี่ๆนะ สองหมื่น นะ อ่ะ มาอีกคันหนึ่งสีขาวผมไปแบบเรียวๆนะ เรียวๆนะพี่ๆนะ พี่ๆจะได้ดูครบทุกคันนะครับ นี่คันนี้สีขาวนะครับ ตัวรองท็อปเหมือนกันตัว แอล ดี เอ นะพี่ๆนะ โคมไฟหน้าก็จะได้เป็นตัวท็อปแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับ กระจังหน้า สอง ชั้นแบบนี้ครับ ปี ยี่สิบสอง เหมือนกัน คันนี้มาจากนครศรีธรรมราชนะ รถจากใต้เยอะนะพี่ๆนะ ไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างพี่ๆกลัวแบบอะไรนะ มาจากใต้กลัวน้ำทะเลอะไรแบบเนี้ย อ่า เช็ดซีกัดกร่อนพวกเนี้ยพวกเราเช็คให้แล้วเรียบร้อยครับ รถยิ่งรถใหม่ๆแบบเนี้ย มันมีพ่นกันสนิมมานะพี่ๆนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยนะพี่ๆนะ ปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะครับ อีกอย่างไมล์แท้แน่นอน ไมล์หลักหมื่นเหมือนกันนะครับคันนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ เลขไมล์กันเลขไมล์ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เป็นตัวรองท็อปนะ แอล ดี เอ ไฟหน้าก็จะได้เป็นตัวท็อปแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่เลยพี่ๆ เลขไมล์ คันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นหกพันโลนะ โอ้โห โคตรใหม่ดู เนี่ยหน้าจอดูนะ หน้าจอพลาสติกหน้าจอรองหน้าจอยังไม่ลอกเลย แล้วพลาสติกด้านบนแบบเนี้ยก็ยังไม่ลอกเลยนะ เบาะทุกอย่างสภาพสวย รถเดิมโรงงานจริงๆนะ เกียร์แมนนวลนะพี่ๆนะ คันนี้ปี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับพี่ๆ นี่เลย ดูครับสวยๆเลย คำว่าสเปคแคปก็จะเป็นแบตสีเงาๆแบบนี้นะพี่ๆนะ อยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่สติกเกอร์แล้วนะ อ่ะ คันนี้เดี๋ยวผมดูราคาให้สักครู่นะพี่ๆ เดี๋ยวดูราคาให้นะครับ อ่ะ คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ขายนะครับ เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ลดไป สามหมื่น นะสำหรับคันนี้ มาอีกคันหนึ่งคันนี้สีน้ำเงิน อันนี้โฉมเก่าหน่อย โฉมหน้าสเทลนะพี่ๆ แต่แต่ไม่ใช่ตัวสเทลนะ คันนี้สีน้ำเงินนะพี่ๆนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ของแต่งด้วยนะพี่ๆนะ คันนี้ลดสูงสุดเลย สี่หมื่น บาทนะครับ ดูครับ ได้ล้อแม็กแบบนี้เลย แม็กเวลนะครับ ยางใหม่นะครับ เป็นยางแม็กซิสนะ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ก็คือสไตล์ยีราฟนั่นเองนะครับ ยีราฟถ้าไปโหลดก็เป็นยีราฟแคะ แต่ทีนี้เราไม่ได้โหลดนะพี่ๆนะ เราแค่เปลี่ยนล้อให้อย่างเดียวไม่ได้จัดส่งไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ากลัวพี่ๆเขาไม่ชอบนะ เราก็เลยจัดแบบนี้ไว้ก่อน แต่ถ้าอยากให้ทางร้านโหลดให้เดี๋ยวจัดให้นะพี่ๆนะ คันนี้ห้าแสน สี่แสนนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช่ห้าแสนนะพี่ๆนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆนะ แปดพัน ปลายๆแล้วกันคันนี้นะครับผ่อน แปดพัน ปลายๆนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะพี่ๆนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันคันนี้สีบรอนซ์นะครับมีคันเดียวนะสีบรอนซ์เป็นอีกสีหนึ่งที่บอกเลยว่าเป็นสีพื้นๆนะแต่หายากนะในตลาดมือสองผมบอกเลยว่าหายากมากไอ้สีบรอนซ์เนี่ยสีขาวยังหาง่ายกว่าอีกนะครับสีบรอนซ์นะครับได้มาหนึ่งคันนะครับเป็นบรอนซ์ silver แบบนี้เลยนะครับเงาเงานะครับรถปียี่สิบสองครับตัว แอล ดี เอ เหมือนกันไฟหน้าตัวท็อปแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่เลยนะครับเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้เดี๋ยวผมดูให้ มาดูกันนะครับนะ ไม่มีหลักหมื่นต้นๆมีนี่ สี่หมื่นสามพัน โล สี่หมื่นสามพัน โลนะมีหมื่นต้นๆมีหมื่นกลางๆแบบนี้พี่ๆนะหน้าจอทุกอย่างดูครับสวยใสเลยนะครับพลาสติกมีถอดไปบ้างบางส่วนนะฝั่งนู้นยังไม่ได้ถอดออกเลยนะพี่ๆนะโคตรสวยโคตรใหม่นะพี่ๆนะลองมาดูได้ลองมาดูตัวจริงทดลองขับได้นะครับคันสุดท้ายนะคันนี้บอกเลยว่าโคตรเด็ดทีเด็ดเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม รถปี ยี่สิบสาม นะพี่ๆนะรถยังไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นตัว แอล ดี เอ เหมือนกันตัวรองท็อปสีเทาแลมโบด้วยนะครับคันนี้นะนี่เลยนะครับก็ลองมาดูตัวจริงนะพี่ๆนะในคลิปนี้ผมก็อัปเดตประมาณนี้นะพี่ๆนะเป็น ISUZU Dmax นะครับแคป หนึ่งจุดเก้า นะทั้งมี Highlander แล้วก็มีทั้งแบบ Space Cab นะครับตัวเตี้ยนะตัวเตี้ยตัวสูงมีครบเลยนะครับตั้งแต่ปี สิบเก้า ยันปี ยี่สิบสาม อย่างที่บอกไปนะครับนะส่วนรถรุ่นอื่นๆนะผมบอกเลยยังมีเยอะทั้ง Revo ทั้งอะไรหรือ D-Max X Series พี่ๆเห็นไหมด้านหลังนะ X Series มีอีกหนึ่งคันนะแต่วันนี้ผมยกมาห้าคันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนะ บอกเลยว่า ลดหนักจัดเต็มให้ทุกคันนะครับส่วนลดสูงสุด สี่หมื่น บาทนะพี่ๆนะส่วนลดสูงสุด สี่หมื่น บาทเลยนะครับห้าคันนี้นะครับชอบคันไหนมาดูตัวจริงนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะเรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะพี่ๆนะจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ISUZU Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวแคปตัวเตี้ยและก็ตัวสูงนี้นะครับนะแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ